สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพบกันกับช่อง Pktt Family วันนี้นะคะเราก็มีของที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ที่เราสั่งมาจากจีนนะคะ เพื่อจะมารีวิวเลยนะคะ ก็สิ่งสิ่งนั้นนะคะคือ นี่เลยค่ะก็จะเป็นเซตสีน้ำนะคะ Water Color Set นะคะ Artistic Quietly Set นะคะ มันก็จะมี contain ห้าสิบ basic color หนึ่ง brush pen นะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็น brush pen แล้วก็มี flat painting brush sponge portable material case แล้วก็ color chart นะคะ อันนี้เมื่อวานเราแกะไปแล้วนะคะ ก็จะมีบางอย่างที่มันใช้ไปแล้วนะคะ ก็จะเละๆเละๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ color chart เนี่ยไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคือวันนั้นอะเห่อมากค่ะ ก็แกะเลยนะคะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้ไหมเนี่ย ให้มาเร็วค่ะนี่เลย สวยมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องนะคะ อันนี้หนูก็เขียนชื่อไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ลูน่านะคะ เป็นแว่นของลูน่าเลิฟกูดในแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แล้วก็มีชื่อหนูนะคะเทียนเทียนนะคะ ก็จะเป็นกล่องเล็กแบบนี้เลย แข็งแรงมากเลยนะคะ เบาค่ะไม่หนักเลย ตอนแรกคิดว่าจะหนักแต่ไม่หนักเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้เลยนะ สวยมาก มาแกะกันเลย ก็เปิดตรงนี้ลงนะคะ ตาดานอุ๊บไม่ปิดเลยเดี๋ยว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 ยายยายยังไงอ่าจะไป เป็นแบบนี้เลยนะคะคือสวยมากเลยนะคะ สีเยอะมาก ก็ในกล่องนะคะก็จะ contains หนึ่ง sponge นะคะ ที่มันก็ดำๆนะเพราะเราใช้ไปแล้วนะคะ มันมันก็จะดำๆแบบนี้นะคะ โอเค ก็จะมีแปรงหนึ่งอันค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ เรียกว่า artistic brush นะคะ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแปรงแบบว่าแบบเพลงแบบนี้ค่ะ รูปๆแบบแบบนี้อ่ะ ก็จะมี อันนี้พีคมากเลยนะคะ นี่คือชอบมากเลยนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆแปรงที่ใส่น้ำเข้าไปข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็แบบบีบตรงนี้แล้วน้ำมันก็จะออกมาให้เราระบายอย่างเงี้ย ซึ่งสีมันก็ค่อนข้างที่จะประหลาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ไปแล้วนะแล้วมันก็จะค่อยๆดำนะคะ วิธีการใช้เราก็แค่สมมติเราจะ paint สีชมพูใช่ไหมคะ แล้วก็ paint ตรงนี้ค่ะ paint เสร็จแล้วเราก็เช็ดกับ sponge นะคะ เพราะฉะนั้น sponge มันก็จะค่อนข้างดำนะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาตั้ง อ่า โอเค คืออันนี้คือชอบมากเลยนะคะ มันซื้อซื้อมาจาก eBay นะคะ อันนี้ราคากล่องนี้ ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ มีเยอะมากเลยนะคะ ก็ ก็นึกเฉดสีก็นึกไม่ออกนะคะ ก็จะมี color chart มาให้ color chart มาให้นะคะ ก็ color chart ก็คือแผ่นนี้นะคะ ก็คือเราไประบายสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะไป label ตามพวกสีข้างล่างนี้เลยนะคะ ก็ สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราค่อยๆนั่ง paint ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ ดีอย่างนี้เลย คือดีมากค่ะ ถูกนะคะ แล้วก็ดีมากๆค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือนะคะ สีเนี่ยมันจะไซส์แบบสูงต่ำไม่เท่ากัน สีบางสีมันก็จะแบบ เรียกว่า colorful บางสีก็จะไม่ colorful เลยนะคะ แต่ว่าให้สังเกตดีๆค่ะ สีชนิดนี้นะคะ เวลา แบบเวลาเราเห็นในถาดใช่ไหมคะ มันจะแบบดำๆ แต่ว่าพอออกมาแล้วคือสีมัน colorful มากเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีที่ชอบมากที่สุดนะคะ คือสีนี้ค่ะ มันชื่อว่าสี rose powder นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คือคิดว่าสีมันดำนะคะ ก็ดำจริงๆแหละ แต่ว่าพอเพ้นท์ออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ color chart เนี่ยดีอย่างหนึ่งค่ะ คือเวลาเราระบายสีใช่ไหมคะ เราก็จะไม่รู้หรอกว่าสีไหนมันเป็นยังไง เราก็จะใช้ color chart ดูว่าแบบสมมุติเราจะระบายสีชมพู เราก็ดูว่า เอ้ย เราจะเอาสีชมพูเฉดไหน เราจะเอาเฉดนี้ เราก็จุ่มให้ตรงเฉดที่วางไว้แบบนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับเซตนี้เนี่ยหาซื้อได้ทาง eBay เอออันนี้ไม่แน่ใจว่า Shopee กับ Lazada จะมีหรือเปล่านะคะ แต่คิดว่ายังไงก็น่าจะต้องมีนะคะ ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะซื้อจาก eBay นะคะ เซตนี้ชื่อว่า C Semi Art นะคะ เป็นยี่ห้อ Semi Art นะคะ ก็ตามคุณภาพนะคะ จาก eBay ก็ อยู่มาจากจีนนะคะ เซตนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ก็ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวละเอียดละเอียดอีกทีนึงนะคะ ด้านบนนะคะ อันนี้จะมีแปรงแปรงใส่น้ำหนึ่งอันนะคะ แปรงธรรมดาค่ะ sponge แล้วก็ถาดผสมสีสามอันค่ะ ส่วนอันด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็น เอ่อ color chart นะคะ แล้วก็มีสีทั้งหมด เอ่อห้าสิบสีนะคะ ถ้าพูดผิดไปสามสิบสีก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็อันนี้ห้าสิบสีนะคะ สวยมากเลย สีแต่ละก้อนคือมันมัน เรียกว่ามันมันไม่ค่อยแบบว่านุ่มเหมือนสีแบบแบบอันนี้นะคะแบบว่า อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนสีมันไม่ใช่สีอันเดียวกันนะคะมัน คนละยี่ห้อกันต่างกันเลยนะคะวิธีการทำความสะอาดสปอนจ์นะคะก็หยิบออกไปแล้วก็ล้างน้ำได้เลยนะคะแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ ส่วนพวกสีเนี่ยบางทีสีมันก็จะแบบปนกันตอนเราเก็บใส่กล่องนะคะอย่างเช่นสีนี้เลยนะคะมันก็ปนกับสีชมพูนะคะวิธีการทำความสะอาดก็ ง่ายๆเลยค่ะเราเอาสปอนจ์ของเราเนี่ยนะคะเอาด้านที่สะอาดสะอาดนะคะมาชุบค่ะ แต่ห้ามบีบนะคะเพราะน้ำในนี้มันจะเป็นน้ำสีค่ะเดี๋ยวบีบให้ดู เป็นน้ำสี อาหยด เป็นน้ำสีนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามบีบเด็ดขาดเลยนะคะวิธีการเช็ดก็พับครึ่งค่ะแล้วก็ ตุ้ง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  อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะโอเค ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะคะก็มารีวิวสีน้ำนะคะก็สำหรับใครที่ เออชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ